วี แปดสิบแปด ค่ะกระบะเกรด เอ สาขาลาดบัวหลวง สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็ยังอยู่กับจินนี่นะคะ ที่โชว์รูม วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะจินนี่ก็มีรถโม่งเตี้ยนะคะ รถตู้โม่งเตี้ยมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota HIAce เครื่อง สองพันห้าร้อย cc ดีเซลนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะนำไปใช้เป็นรถภายในครอบครัวนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นอ่าเอาไปต่อยอดนะคะ ธุรกิจของท่านนะคะ ขอแนะนำเลยสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้านะ สำหรับคันนี้นะคะ อ่าภายในจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เบาะใหม่ไม่มีชำรุดนะ คุณภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะสำหรับรถตู้โม่งเตี้ยมือสองคันนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ข้างหลังนะคะจะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดนะคะต้องการให้เสริมเบาะนะคะสำหรับซื้อไปใช้ในอ่าสำหรับครอบครัวนะคะ เราก็ติดเบาะเพิ่มให้นะจ๊ะคุณลูกค้านะ เรามีให้เลือกสองอ่าสองแบบด้วยกันนะคะ ระหว่าง คันหนึ่งนะคะ เป็นรถมีเบาะอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้นะคะ เป็นรถสำหรับวิ่งขนส่งบริการทั่วๆไปเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ เหมาะแก่อาสาขาอาชีพช่างนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่เป็นอ่า ต้องการหารถ ไปรับของเยอะๆนะคะ หรือว่าไปบรรทุก ในส่วนของเครื่องมือช่างต่างๆนะคะคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือพี่ๆกู้ภัยท่านใดนะคะ มองหารถไปร่วมใช้งานกู้ภัยนะคะคันนี้ก็เหมาะนะคะ เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ อ่าคุณลูกค้านะคะ ประสงค์จะนำรถไปใช้แบบไหนนะคะ โทรเข้ามาปรึกษามาคุยกันได้เลยนะคะจินนี่มีรถตอบโจทย์ให้ท่านทุก อาชีพแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าจ๋า โทรเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารการออกรถนะคะ หรือ ระยะเวลาการผ่อนนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ หรือสะดวกเข้ามาดูรถเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ก็เข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดบริการทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เข้ามาเลยนะคะ มาติดต่อหาเซลล์จินนี่ได้เลยนะจ๊ะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อลืมแจ้งนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้านะ จะใช้เงินดาวเริ่มออกรถนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ดาวมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ดาวมากผ่อนน้อย ดาวน้อยผ่อนมากนะคะ เป็นสโลแกนเบื้องต้นอยู่แล้วนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า แต่คุณลูกค้า ที่จะได้กลับไปคือรถคุณภาพเกรด A นะคะ ลองลองป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารถคันนี้นะคะ สภาพสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากคะแนนเต็มร้อยนะ ของรถป้ายแดงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าหากรถคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ของลูกค้าท่านใดนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ